ต่อไปนะครับ กระหนกใบเทศนะ โครงสร้างของมันเหมือนกระหนก3ตัวเลย แต่ว่ารายละเอียดจะเหมือนใบไม้นะครับ ลักษณะเหมือนจะเป็นใบไม้ ก็เดี๋ยวดูเลยนะครับ วิธีการเดิมเลยนะ ขึ้นโครง สามเหลี่ยมก่อนนะครับ เหมือนเดิม นักเรียนล่างไปเลย ล่างเบาๆแล้วกันไว้จะได้ลบออกนะครับ เห็นไหม โอเค กล้องไม่โฟกัส เหมือนเดิมครับ ฐานสามเหลี่ยมขึ้นเส้นโค้งตรงนี้เป็นช่วงก้านขึ้นไป นะครับ แบ่งกระหนก3ตัว ให้ได้ก่อน ต่อไปก้านลาย ครูใส่ตรงนี้เนี่ยอันนี้เส้นแนวนอน นี่ก็เส้นแนวนอนโค้งขึ้นมา ให้เป็นก้านลาย หยุดไว้ก่อนนะครับ จากด้านบนเส้นเฉียงลงมาม้วนเส้นเข้ามาหาตัวก้านที่เราทำไว้ แบบนี้ก่อนนะครับ เหมือนเดิมแบ่งครึ่งก้าน ขึ้นไป ได้ตัวที่1ยอดตัวที่1อยู่นี่ลากมา ได้ยอดตัวที่2นะครับ ยอดตัวที่2อยู่นี่ ต่อไปด้านบนถึงยอดตัวที่2ประมาณครึ่งหนึ่งลากลงมาม้วนเส้นเข้าปุ๊บ เอาโค้งนี้ได้ก่อน พอเรียนได้โค้งนี้แล้วก็ดูตามแบบนะครับ ทีนี้มันจะซับซ้อนขึ้นนิดนึง เพราะว่า กระหนกมันจะไม่ได้จบแค่ตัวแบบนี้ที่เราทำโครงไว้ แต่มันจะเป็นลักษณะของใบไม้ครูร่างใบไม้ก่อน ใบที่1ใบที่2นะครับ แล้วก็ใบที่3อยู่ด้านบน ตัวก้านก็จะซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนะ แต่ก่อนจะไปตัวก้านมันมีใบตรงนี้อีกใบเล็กๆนะครับ ใส่ใบไปก่อน ตามแบบนะนี่อีกใบหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็แบ่งก้านนะครับ แบ่งก้านให้เป็นครึ่งหนึ่งทำไง อันนี้ ก้านนี้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนี้เลย ก้านนี้เนี่ย จากครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งนี้มันเป็นแบ่งครึ่ง ก็จะได้เป็น1 2 3 4เนี่ย4ช่อง นะครับ ทีนี้ในตัวมีใบ อันนี้ก็ต้องมีก้านใบนะครับ ก้านใบก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อมาก็อันนี้ก้านนี้อยู่ติดกัน ก้านใบที่2นะ ใบ1ใบ2นะครับ ใบเล็ก อันนี้ก็มีก้านเหมือนกัน ม้วนมาอย่างนี้ปึ๊บตามแบบเลยดูแบบเลยนะ อันนี้ใบนี้ก็มีก้านเหมือนกันก็ไล่เส้นมาก้านที่เราทำไว้ ม้วน นะครับ ต่อไป ลบเส้นที่ไม่ได้ใช้ออกก่อน เริ่มงงแล้วใช่ไหม อยากให้ลองนะ จะได้รู้ว่า ลักษณะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยไม่สวยไม่ว่ากัน ต้องลองฝึก ต่อไปนะครับ เริ่ม ใส่ตำแหน่งของบากการบากลายครูใส่ไว้ 1 2 3 4 อย่างนี้นะ 1 2 1 2 ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราปรับได้นะครับ เริ่มตัดเส้นเพื่อจะได้ให้นักเรียนไม่งงครูจะตัดเส้นจากก้านก่อนนะครับ ตัวก้านก่อน เน้นเข้มมานะปึ๊บ โค้งมาเมื่อกี้ที่เราแบ่งไว้ หรือนักเรียนจะตัด เข้มจากใบก่อนก็ได้นะครับ เอาตามถนัดเลย ครูตัดจากก้านก่อนให้เราเห็นเส้นทางของมันก่อนนะครับ ตรงนี้ ลักษณะของอันนี้ก้าน อันนี้จะเป็นเหมือนใบไม้ที่มันประกบตัวก้านอยู่อีกทีหนึ่งนักเรียนก็แบ่งช่อง ลักษณะมันเขียนเหมือนการบากเลยนี่ แบ่งช่องไปเรื่อย ให้เท่าๆกันนะ ให้มันระยะห่างเว้นค่อยๆเล็กลง นี้ก็ได้ครับ แล้วก็มีบากเล็กอีกอันนึงซ้อนอยู่ ต่อไปครูจะใส่ใบเล็กให้ดูก่อนนะครับใบเล็กก็ม้วนเส้นปึ๊บ มีบากหนึ่งบากสองปลายแหลมขึ้นไป นี่บากออก ปลายหันออก ต่อไปอันนี้ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปด้านบน ทีละอันเลยนะ อันนี้ ครูขึ้นจากยอดก่อนยอดเป็นหางไหล บากออก บากออก นะครับ อันนี้ก็ ยอดเป็นหางไหลเหมือนกัน นี่ครูไม่ขึ้นโครงแล้วนะครูวาดไปเลยนะ นักเรียนจะขึ้นโครงก่อนก็ได้ หรือด้านบนนะครับ ก้านใหญ่มันอยู่ตรงนี้เราแบ่งครึ่ง เพื่อเป็นก้านย่อย ลักษณะก้านเป็นเหมือนข้างล่างจะสลับด้านกันนะครับ มีก้านอันนี้ม้วนอีกอันนึงครูก็ใส่ไว้ อันนี้จะเป็นหางไหลขึ้นไปยอด เน้นก้านแล้วให้เข้ม อันนี้ข้างนี้เป็นเหมือนอันนี้นะครับ ตอนนี้เราตัดเส้น เสร็จแล้ว เหลือแค่ใส่ไส้ข้างในเป็นเส้นอ่อนนะครับเส้นอ่อน ก็ตามรูปทรงเลย อันนี้มีบากด้วย นะครับ เส้นแกนของก้านลาย ไส้ในรูปทรงเดียวกันแต่เล็กลง ไส้ใน ไม่ต้องเข้มนะเป็นสองน้ำหนักนะครับ ตัดเส้นเข้มไปแล้วไส้ในก็อ่อนลง ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ลองดูขึ้นรูปเหมือนตอนกระหนก3ตัวเลยนะครับ